ก็บ่มีบทบาทอีหยัง
บรรยากาศตอนนี้ครับ
ปานใดแล้ว
ทีมงานศิลปินนักแสดงกำลังรอซ้อมฉากครับ
เป็นจุ่มเป็นจุ่มก็ยังเห็ดละโงก
รอซ้อมฉาก รอซ้อมฉาก
เสียเวลาอยู่นำหมอลำน้อย
เห็นบ่นี่พี่น้องครับ
หมอลำใหม่ๆ อยู่จังซี่เฮ็ดหยัง
<laughs> จ้ะ
แม่นบ่หมู่เฮา บัดนี้ก็บักฟุกเว้าต่อ แม่น หมู่เฮาก็มีความสามารถกันสู่คน
อาจารย์
แม่นไปสมัครวงใดเขาก็เอาตัว
ติวเข้มเลยครับ
แม่นบ่แซกกี้ แอดดี้ ห่วย เว้าพื้นเฮาแฮงอยากไปแต่โดนแล้ว หม่องพักหม่องเซาก็บ่มีเนาะแอดดี้เนาะ แอดดี้เว้าต่อ แม่นความโตเว้ย โดยเฉพาะห้องน้ำเด้อ มีห้องเดียว ปวดขึ้นมาคักๆ ได้นั่งขี้อวยดากใส่กัน ลางเทื่อขี้ไหลหาดก้นกันพุ้นก็มี บักนิกเว้าต่อ แล้วหมู่เฮาสิเฮ็ดจั่งใด วงใดเขาก็มีพระเอกนางเอกเบิดแล้ว ตลกเขาก็เต็มเบิดแล้ว บ่ยาก นี่ตัววิทูลเว้าบัดนี้ เอา
บ่ยาก มีนายทุนใหม่โทรมาหาพ่ออยู่ เขามีทุนเป็นร้อยล้าน เขาสิตั้งวงหมอลำ เขาให้พ่อหาบุคลากรนักแสดงให้เขา รับรองว่า
รับรองว่า
<laughs> รับรองว่า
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 รับรองว่าซื่อๆ
รับรองว่านี่
รับรองว่าชัวร์กว่านี้
รับรองว่าชัวร์กว่านี้
บักนี่ อันนี้บักปิงปิงเป็นพระเอกอีกคือเก่า แต่ว่าอีพ่อทูลกับอีพ่อมานะใช่นั่นเป็นเสี่ยวกัน เจ้าสิกล้าถิ่มเพิ่นอยู่บ่ บ่หลูโตนเพิ่นบ่
เสี่ยวมันก็ เสี่ยวมัน
กินเสี่ยว
เสี่ยวมันกินบ่ได้ดอก โตสิไปก็ไป โตสิอยู่ก็อยู่ เฮาสิไปหาเสี่ยเบียร์กับเสี่ยแซก ผู้เขาสิ
เสี่ยเบียร์กับเสี่ยแซก
เสี่ยเบียร์กับเสี่ยแซก
เสี่ย
เสี่ยเบียร์กับเสี่ยแซก
เออ
ผู้เขาสิเฮ็ดวงใหม่ หม่องเฮาสิมีอยู่มีกิน มีงานมีเงิน ปะ ไก่เฮา ไผสิไปนำก็ตามมา บักปิง ปล่อยมันตายอยู่นี่แหละ
ทีมงานนะ รอรับฉากรับซีนครับ ศิลปินน้องๆ นางเอก
อันนี้ฉากแรก
แม่น
อย่าปาก อย่าปาก อย่าปาก
ครับ
กำลังเข้มข้น
เสี่ยเบียร์ บ่ต้องไปเสี่ยอีหยัง
เสี่ยเบียร์กับเสี่ย
เฮาสิไปหา
กับเสี่ยแซกนี่
เสี่ยเบียร์ เสี่ยแซก
เฮาสิไปหาเสี่ยเบียร์กับเสี่ยแซก
เออ
เสี่ยเบียร์กับเสี่ยแซกนี่
เสี่ยเบียร์กับเสี่ยแซก
เสี่ยเบียร์กับเสี่ยแซกนี่
ว่าเดี๋ยวอาจารย์บอกปั๊บปั๊บปั๊บผมก็จะขึ้น
โอ้ย เขมรลำเพลินเนาะ
เสี่ยเบียร์ เสี่ยแซก
บ่ออกยามใดก็อยู่ออกแต่สำเนียงเขมร เขมรเนาะ โอ้ ศรีสะเกษเนาะ
ศรีสะเกษ สิลำเพลินให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
เทื่อแรกวะนี่
เทื่อแรกเลยครับนี่
ในชีวิต
ในชีวิตที่ลำเรื่องในใส่ชุดเพชรนี่เลย
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเลย นอกนั้นมีแต่ขึ้นแบบเวทีคอนเสิร์ตธรรมดา
เสี่ยวจักเฮ็ดอิหยังให้เนาะก็สิว่าเดะเนาะ
เสี่ยวจักเฮ็ดอีหยังวะ
จักเอาหยังให้
คำว่าแปลวนี่คือเป็นแปลวเป็นหู้ไป
แปว เป็นแปว
เป็นแปลวแปลวแปลว
แปวนี่ แปว
บ่แม่นแปลวได้แปลว
แปว แปว
แปลวหมู
แปวนี่
ปอเอแปวแปวแปวสาง
แปลว
เออแปวซื่อนี่
ละว่าโอ้นอผู้ฟังเอ่ย
โอ้ดาวบันดอนออก
เดินทางดีมีแป๋วสาง แต่การเดินหลงทางสิเพมางดอกทุกสิ่ง ละคบคนจริงจังอย่างใดคบคนหายสิย่างเสีย ผมวิทูลนี่เด้ หลงถิ่มหมู่ผู้จริงใจ ตรงนี้แหละ
มานะชัยถึงพรพิรดีสิหนีซ้ำ
มานะชัยถึงพร
ถึงพร
มานะชัยถึงพรพีระด
มานะชัยถึงพรพิรดีสิหนีซ้ำ
ีสิหนีซ้ำ สิหนีไปทางกรรม นายทุน นอกคนใหม่
นอคนใหม่
เพชรลำเพลินเดินบ่ได้
เดินบ่เดินบ่ได้
เพชรลำเพลินเดินบ่ได้
เดินบ่ได้
สิไปสน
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 <laughs> โอ้ออกสำเนียงครับไปทางพุ่นแล้วกินกินไปไปนี่
เพชรลำเพลินเดินบ่ได้สิไปสน
ไปสน
สิไปสน ผู้อื่นแทนแสนลำเค็น โอ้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  ละนะ
นั่นเด้จำเอาตัวเนาะ
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวก็ได้
ตกเขมรเลย
มันต้องได้
นั่งอยู่นี่จนสอดแจ้งครับอาจารย์สองคนก็สิได้อยู่ดอก <laughs> เออ เข้าท่าตัวล่ะ
ไก่เอ้ย พอพาหมูโตมาอยู่นำวงเพชร
ผ้า แม่นพา เออพอผ้าหมู่โต
พอผ้าหมูโต
เออ
มาอยู่นำเพชรลำเพลินใกล้ที่2 เดือนแล้วก็บ่มีอิหยังดีขึ้น ย้อนว่าหัวหน้าวงบ่มีเงินมีทองสิมาลงทุน แถมหมูโตก็บ่มีบทบาทอีหยังแล้วโอ้อีหยังเลย พอว่ามัน บ่คือ
มัน
เอาเดี๋ยวเว้าอยู่นี่อยู่ในเรื่องนี่เอาความจริงมาเว้าตัวนี่ มันเป็นจังซั่นติอาจารย์
อย่างแล้วอาจารย์ต้องเขียนว่าที่
ฮะ เอายังลงลึกปานนั้นติเดี๋ยวนี้
เอาเรื่องจริงเลย
ไว้ ยังไปเพื่อเตือนสติคน
ฮะ โอ
พอว่ามัน้ บ่คือปานใดแล้ว
มันแม่นบ่ล่ะ <laughs> มันแม่นบ่ล่ะ
ลำเพื่อดอกศรีสะเกษ
โอ้ยทั่วสิบ่ลงบ่ฮะ ปาด
บ่ลงดอกก็ เบิ่งให้เป็นไอ้ นิทานนิทมไปตัวแม่นบ่อาจารย์
อิงความจริงบ่
อินความจริงไปจักหน่อยนะ
เฮ้ย โอ้พี่น้องครับ
โอ้มันนี่พระเอกน้อย
พี่น้องอยากฟังเต็มๆต้องติดตาม
เรื่องนี้คือ พระเอกน้อยรับบทหนักเลยเนี่ยนี่
แมน
โอ้
เดี๋ยว ล่ำไปล่ำมาออกสำเนียงเขมรบัดนี้
จุดโฟกัสอยู่ที่สองเชียวอ่ะ
เอาบาททีละในสิได้เกิดบ่ล่ะ
บาทกับบาทเบียร์กับเบียร์
ฮะ เออเบียร์ก็เบียร์บาทก็บาทแต่แล้วนี่แม่นั่นแม่เอ้อ โอ้
รอบนี้จะได้ไปใส่อัน ตุ้มกุ้งขายอยู่
อะไรก็
มานะ
เพราะว่างวดก่อนกัน
มานะชัย
เสียโอกาส
พร
มานาชัยถึงพรพีระดีสิหนีบ่ยาวดิมานาชัยถึงพรพีระดีเฮาเว้ากันง่ายๆ
พีระดี
มานะชัยถึงพรพีระดีสิหนีซ้ำ
เออ
สิหนีไปทางกรรม นายทุน นอกคนใหม่ เพชรลำเพลินเดินบ่ได้
เดินเดิน
เพชรลำเพลิน
เดินบ่ได้
เดินบ่ได้
เพชรลำเพลินเดินบ่ได้ สิไปสน
สิไปซน
สิไปสน
สิไปสิไปซน
ไปส้น
สิไปซน
ไปอยู่ไปส้นนั่น
เพชรลำเพลินเดินบ่ได้
สิไปส้น
สิไปสน
ผู้อื่นแทน
แสนลำเค็น
สิไปซนอยู่ในหู หนู
เพชรลำเพลิน
เดินบ่ได้
สิไปซน
ผู้อื่นแทน
แสนลำเค็น
บัดแสนลำเค็นมันคือเว้าเป็น
เนาะ
แสนลำเค็น
นี่แหละมัน
โอ้โอ้โอ้ย
ในทุนนอกคนใหม่
นายทุนนอกคนใหม่
เพชรลำเพลินเดินบ่ได้
เพชรลำเพลิน
เดินบ่ได้สิไปสน ผู้อื่นแทน
แสนลำเค็น โอ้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 
ผมมีทุนนี่เด้หลงทิมหมู่ผู้จริงใจ หลงทิมหมู่ผู้จริงใจ มานาชัยถึงพรพีระดีสิหนีซ้ำผู้จริงใจ มานาชัยถึงพรพีระดีสิหนีซ้ำผู้จริงใจ
ผู้จริงใจ
มานาชัยถึงพรพีระดีสิหนีซ้ำถึงพรพีระดีสิหนีซ้ำมันสิเก่า
ผู้จริงใจ มานาชัยถึงพรพีระดี
สิหนีซ้ำเนี่ยมันสิไปกันจังซี่
เวียงใดเวียงใดความรู้สึกเอาถามก่อนถามก่อน
ลำเพิ่นเนี่ยมันเป็นอย่างที่ลำยากที่สุดครับอันนี้
แม่นบ่
แมนครับ ขนาดผม แกะก่อนลำพวกลำเพิ่นพวกของลุงโลดพวกอย่างนี้ก็ยังยากอยู่เลยครับอันนี้มันเป็นแบบลำซอยลำอย่างสิให้คักกว่าเก่าอยู่
บ่ต้องคิดหยังหลายเจ้าเปลี่ยนสำเนียงเว้า
นั่นแหละ
จากเว้าทางสำเนียงศรีสะเกษ เจ้าเปลี่ยนมาเป็นเว้าอีสานแบบปกๆเบิ่ง เว้าแบบ
พอเป็นลาวแม่เป็นเขมรเด้
พอซื่อๆนี่พอนี่
บ่พูดถึง
เออเว้าแบบง่ายๆนี่
ลูกเป็นจัง
ลองฝึกเบิ่งเว้าแบบ
พอ
<laughs> มันก็เลยสิเป็นออกเป็นๆไหมเออ
พอ
เอา
เดินทางดีมีแป๋วสาง
มีแปวสางแปว
แป๋วแป๋ว
แปว
แป๋ว
อย่าแปว
เดินทางดีมีแป๋วสาง
เออสระแอว่าแม่นสระแอว ว่าแม่น
เดินทางดีมีแป๋วสาง เดินทางดีมีแปวสาง แต่การเดินหลงทางสิเพ่มั่ง ดอกทุกสิ่ง <laughs> เอาได้บ่
ได้อยู่ดอก
แบบทุกสิ่งสิ
ได้เบิดล่ะสิงก็ได้สิงก็ได้แล้ว
เบิดว่าจะเล่นได้
ได้เบิดคือเก่าล่ะต่ำมือสูงก็ได้เบิด
เดินทางดี เดินทางดีมีแปวสาง แต่การเดินหลงทาง สิเพ่มางดอกทุกสิ่ง
สิเพมั่งดอกทุกสิ่ง คันเล่นได้มันก็ได้
ได้เบิด โอ้ยคันรวบคำคันว่าโปกๆไปก็ม่วนก็
ละว่าโอ้นอผู้ฟังเอ
ถ้ากันเว้า ชุดพูดได้คือเฮามันก็ม่วนอยู่แล้ว
๋ย เดินทางดีมีแปวสาง แต่การเดินหลงทางสิเพมางดอกทุกสิ่ง ละคบคนจริงจักอย่างใดคบคนหายสิอย่างสี
ก็ได้อยู่หมด
ผมวิทูลนี่เด้ลงทิมหมู่ผู้จริงใจ
ไป
ผู้จริงใจ มานาชัยถึงพรพีระดี
บ่ได้
ตรงนี้แหละ
เร็ว มานาชัยถึงพรพิรดีสิหนีซ้ำถึงอย่าไปพรพิรดีดิถึงพร
สองขยักไหม
มานาชัยถึงพรพิรดีสิหนีซ้ำทิมไว้หมองพรนิดนึง
มานะชัยถึงพร
มานาชัยถึงพรพิรดีสิหนีซ้ำ
พิระดีสิหนีซ้ำ มานะชัยถึงพร
ถึงพรพิรดี
พิระดีสิหนีซ้ำมานะชัยถึงพรพิระดีสิหนีซ้ำ
สิหนีซ้ำ ทิมหมองพรไว้
มานะชัยถึงพรพิระดีสิหนีซ้ำสิหนีไปทางกรรมในทุน นอกคนใหม่ เพชรลำเพลิน เดินบ่ได้ สิไป
เดิน เดินบ่ได้
สิไปสน เพชรลำเพลิน
เดินบ่ได้
เดินบ่ได้
เดิน
เดินบ่ได้
เดินบ่ได้
เดินบ่ได้ เพชรลำเพลิน
เดินบ่ได้
เดินบ่ได้
เดินบ่ได้ สิไปสน ผู้อื่นแทนแสนลำเค็ญ โอ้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 
เอา เดี๋ยวก็ได้ดอก ถ้าพี่น้อง อยากพ้อ แบบฉบับเต็มๆต้อง สนับสนุน
บัตรเข้ามาครับ
ในวันที่
28
EP
EP ที่ 6 ครับผมเป็น EP แบบ พิเศษเลยครับ
พ้อกันแน่นอนกับสองเสี่ยว
พอกันแน่นอนครับ สองเสี่ยวสายจวด
ปะทะกันในบทบาทการแสดง
ปะทะกันในบทบาท การแสดง
ลำเพลิน
ลำเพลินครับ
<laughs> โอ้คือจวดกันเด้ออาจารย์
เป็น เรื่องชีวิตที่อาจารย์พรชัยสารบัญแต่งขึ้นมาจาก
ความจริงบ่
ความจริง
อ๋ออย่าว่าตัวเองโอ้ย
ให้เบิ่งเป็นไอ้นิทมเลยครับเด้อ
เอา จังซี่พี่น้องต้องติดตามครับเอาขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องที่เข้ามาชม
ครับผม ครับผมครับจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจนี่เด้อพี่น้องเด้
นี่
อนี่ก่อนรับบ่ยาวดอกครับแต่แบบ
เซียว วิทูลสายจวดครับเซียวพยาบาลสายจวด
มันเป็น ลำเพลินนี่มันเป็นหยังที่ยากครับ นี่นะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ
พี่น้องต้องเข้ากลุ่มครับ สนับสนุนบัตรกันเข้ามา
อาจารย์นำที่ได้ให้โอกาสตรงนี้ ขอบคุณทั้งแม่พรทั้งพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ นี่แหละครั้งแรกในชีวิตที่จะได้ใส่ชุดเพชร ผิดพลาดจังใดก็ขอโทษไว้ก่อนนะครับเด้อ
เฮาก็ถิ่มไว้หม่องว่า หม่อง
เอาพี่น้องครับ
สรุป ถือว่าสุดท้ายแล้วสองเสี่ยวนี่สิได้อยู่หรือได้หนีจากกันนะครับ ขอถิ่มไว้หม่องนี้
นี่ครับ
ครับ ครับ อันนี้
ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับครับ ถือว่าอาจารย์
ถ้าเบิ่ง
พรชัย สารบัญ คุมเข้มเต็มที่ครับ กับ
วันที่
บทบาทการแสดง
28 EP ที่ 6
สิได้ฮู้เลยว่าสองเสี่ยวนี่สิไปกันจังใด แตกม้างหรือสิได้กลับหามาหาซอยกันสร้างอีก
จังติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามครับ โอเคครับผม
เอาครับ จังใดจังใดกะ จังว่ากันพี่น้องครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จวด